อันนี้ตัวพ่อ อันนี้ลูกมัน ลูกชุดแรกมันมีอยู่สามตัวที่มันตัวใหญ่แล้ว นั่นตัวหางยาวๆขาวๆยางอยู่กับตัวดำ ตัวดำกับตัวนี้ละหันหน้ามาอยู่ นอกจากหันเป็นตัวเป็นไม้หมดลูกไม้หมด พ่อมันกินเขาอยู่นี่ละโอ้กินเม็ดทานตะวันอยู่นี่ แม่มันกับ แม่มันหมอบไข่อยู่นี่ ลูกชุดเก่ามีสามตัวชุดเก่าคือขนเต็มแล้ว ขนเต็มแล้ว มีสามตัว นี่ตัวหนึ่งชุดเก่านี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวที่สองตัวที่สามพุ่น ชุดใหม่มีอยู่ห้า ชุดใหม่ก็คือน้อยๆขนบ่คันเต็มคักนี่ชุดใหม่